สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เรียวกับป๊าป๊ากำลังจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก เพราะตอนนี้เรากำลังอาบน้ำไปแล้ว เราควรจะไม่อาบน้ำก่อนนะเผื่อมันหก
นั่นสิ ต้องอาบอีกได้ไหมครับ
ก็ได้นะ
อ๋อยี่ห้ออะไรครับลูก
Ghost Pepper ครับ
อืม
ว่ามันมีระดับอยู่ตรงนี้จากมาเลเซียแท้ๆเลยนะครับ
อืม
ตรงนี้ คือ bell pepper ระดับคือ
นะครับ
0%
นี่ให้ใกล้
0%แล้ว เบอร์ อะไรนะ Jala pepper ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ
ๆอืม
เปโน jalapeño
แล้วอะไรอะไรที่แรงที่สุดครับ
8,000 Ghost Pepper 1 ล้านแต่อันที่
อืม โอ้โห
รองลงมาคือ Orange Habanero
อืม
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
แต่อันนี้เขาใช้กับอะไรนะ ยี่ห้อ Ghost Pepper เลยใช่ไหมใช้พริก
ของมาเลเซียด้วยนะครับ
อืมอันนี้เราต้มมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พวก อันนี้ ครับต้มน้ำพวกเสียเวลาขี้เกียจไปต้มใหม่ครับ
เดี๋ยวป๊าป๊า เขามีต้มเป็นเส้นสีดำๆอย่างนี้นะครับต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทน้ำออก แล้วก็มี
ซอสเผ็ดๆมาใส่
ซอสเผ็ดๆนี่ใช่ไหม
ขอชิมเส้นเปล่าๆก่อนได้ไหม
อืม
มันก็เหมือนเส้นธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ ระหว่างนี้นี่ไม่เรียเตรียมอุปกรณ์ป้องกันความเผ็ดมีอะไรบ้างครับ
สลัดครับ <laughs> มันอร่อย
<laughs> แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็นมแล้วก็น้ำครับ
อืม อือหือ
น้ำไว้รองสลัดนะ
คราวนี้
ถ้าสลัดไม่ผ่าน
ลองเอาพริกใส่นะครับ
ยีชน่ากลัว
ลองชิมพริกก่อนไหมครับ
ไม่ควรอ่ะ
ทำไมอะลูก
มันเผ็ดครับ
นะครับ
อร่อย
เส้นเป็นไงครับ
รสชาติเหมือนข้าวกล้องอะครับ
<laughs> เป็นมาม่าข้าวกล้องอ้าวพอเรา
รสชาติเหมือนข้าวกล้องแล้วมันก็สบายมากเพราะ
อืม อันนี้ใส่แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำกันคน
เย็นๆ
จริงๆแล้ว
ความจริงอ่ะคือตอนที่เส้นอ่ะมันรสชาติอ่ะอร่อยดีครับแต่ต้องใส่น้ำนิดนึงนะพวกของเราน่าจะไม่รอดอ่ะพวกม้าเป็นคนทำให้แต่น่าจะเทน้ำออกเยอะเกินไป
มันต้องมีน้ำสัก อืม มันเราพูดเป็นนานไปหน่อยไงเมื่อกี้ อันนี้ก็เราคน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 ให้มันเข้ากัน จะได้เผ็ดให้ทั่ว
เผ็ดคั่วๆเลยครับ พวกเส้นอ่ะมันรสชาติเหมือนอะไรรู้ไหมครับข้าวกล้องอ่ะแล้วข้าวกล้องอ่ะพอมันกินเป็นเส้นดำๆใช่ไหมครับพอข้าวดำๆมันก็รสชาติเหมือนข้าวกล้อง แล้วข้าวกล้องมันก็ทำให้เราสบายขึ้น
อืม
แล้วก็อร่อย
เหรอครับ
ว่าข้าวที่เราชอบที่สุดคือข้าวเหนียว
อืม
ข้าวกล้องลองครับ
น่าจะ
พอแล้วมั้ง
คลุกเคล้าได้พอแล้ว นี่คือ
เนี่ย
Ghost Pepper
จาปัด
เอออะไรเนี่ย
จาปากุจี
มันไม่ใช่จะปากุดี
จาปากุลี
อืม
ที่ป้าชอบกิน
อืม แบ่งมา อันนี้
อุ้ยกลัว
อุ้ยหกด้วย
เดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
นี่ ใช้มือไป
เผ็ดไหม รอใช่ไหม
หนึ่ง เป็นไง อะไรเป็นไง
ใช่น้ำไหมนะ
เพิ่งจะเข้าปากไปเอง
เนาะ
เผ็ดมาก
ขนาดนั้นเลย
ป้าลองมั่ง
มันเป็นยังไงเผ็ดแสบร้อนหรือว่าเผ็ดยังไง
เผ็ดมาก
มัน
เผ็ดขึ้นสมอง
มันเผาครับ
มันเหมือนพริกเผา
มัน burn มัน burn
มันเหมือนพริกเผาอะ
ใช่ใช่มันพริกเผาครับ เอากินผักด้วยครับ
แกะผักกินเลยครับ
อย่าลืมต้องกินผักกินมีเครื่องเคียงด้วยไม่งั้นแสบท้องเลยนะครับ นี่ Ghost Pepper เป็นไงครับเรียวอ้าว
ยังเผ็ด
เอาอีกไหม เอาอีกให้หมด มีอะไรจะพูดกับทุกคนอีก
มันเผ็ดมากเลย
ป๊ารู้สึกยังไง
ก็เผ็ดครับก็เผ็ดแสบ
ไม่เผ็ดตามที่เขาบอกไว้ไหม
ๆก็เผ็ดนะเผ็ดแต่ก็
ก็ทนได้
ก็ทนได้
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอ
ใช่ครับ
โอเค
ไปกินน้ำกันดีกว่าชนแก้ว
สำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ